คนงานหัวเราะเองมันบ้าสมบัติแต่คราวนี้สมบัติมันไม่ใช่ของฟรีแล้วโว้ย พงถูกผลักให้เข้ากองข้าวสาร วันแรก เขาถูกสั่งให้โกยข้าวขึ้นกระสอบ วันต่อมา เขาถูกไล่ให้เดินเร่ส่งข้าวให้ร้านค้า ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ พงผิวคล้ำขึ้นหัวหูกระเซาะกระเซิงมือพองไปหมด จากที่เคยเอาแต่เสวยสุขตอนนี้ต้องตื่นแต่เช้าทำงานจนดึก แต่พงยังไม่ยอมแพ้ เขาคิดแผนการใหม่ต้องหาทางชิ่งต้องหาทางหนี คืนหนึ่ง พงแกล้งปวดท้องร้องโอดโอย โอย ไม่ไหวแล้ว ตายแน่ คนงานหันมามองพงรีบทำหน้าเยเกฉันเป็นลมฉันต้องพัก แต่คนงานกลับส่ายหน้าเออพักได้ เดี๋ยวให้คนไปตามหมอ พงสะดุ้งหมอเหรอ ไม่ได้การ เขาแค่อยากหนี ไม่ได้อยากหาหมอ เขารีบทำทีเหมือนจะหมดแรงค่อยๆขยับตัวถอยออกไปที่ประตูโรงสี ต้องหนีคืนนี้ พงค่อยๆขยับตัวช้าๆหวังให้ไม่มีใครเห็น แต่ยังไม่ทันพ้นโรงสีเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น คิดจะหนีไปไหนเหรอจะพ่อผัวคนดี พงสะดุ้งสุดตัวหันไปเห็นคุณนายสำราญยืนกอดอก เธอมาพร้อมกับชายฉกรรจ์สองคน พงหน้าซีดคุณนาย เออ ฉันแค่ เออ คุณนายสำราญยิ้ม ฉันก็รู้ว่าเธอจะต้องคิดหนี แต่ลืมไปหรือเปล่าว่าโรงสีนี่เธอเป็นเจ้าของตามกฎหมาย พงหายใจแรงแล้วยังไง ก็หมายความว่า ถ้าเธอหนีไปนี่ทั้งหมดจะตกไปถึงพ่อแม่เธอไงจ๊ะ พงตัวชาหา คุณนายสำราญยิ้มหวานเธอหนีได้ แต่พรุ่งนี้ฉันจะให้คนเอาหนี้ไปทวงกับพ่อแม่เธอแทน พงยืนตัวแข็งภาพพ่อกับแม่ที่อยู่บ้านนอกลอยเข้ามาในหัว สองคนนั้นไม่รู้เรื่องอะไรเลยแต่ถ้าพงหนี พวกเขาจะต้องเดือดร้อน เขาเริ่มตระหนักว่าเกมนี้เขาถูกขังอยู่จริงๆ จะหนีไปก็ไม่ได้ จะปล่อยให้พ่อแม่ลำบากก็ไม่ได้ แล้วเขาจะทำยังไง พงยืนตัวแข็งหัวหมุนติ้ว เขามองหน้าคุณนายสำราญเห็นแต่รอยยิ้มเย็นๆที่ทำให้ขนลุก เธอจะเลือกยังไงล่ะจ๊ะ หนีไปหรือทำงานใช้หนี้ต่อ พงกำหมัดแน่นหนี้เขาติดกับเต็มๆแล้ว ตั้งแต่เกิดมาเขาไม่เคยต้องทำงานหนัก แต่ถ้าเขาหนี พ่อแม่ที่บ้านนอกต้องลำบากเพราะหนี้ที่เขาก่อไว้ บ้าจริง ทำไมต้องเป็นแบบนี้ ชาวบ้านพากันซุบซิบคราวนี้พงมันไม่รอดแน่ พงกัดฟันก่อนจะถอนหายใจแรง ฮ่าฮ่า ก็ได้ ฉันจะทำงานใช้หนี้ คุณนายสำราญยิ้มพอใจดีมากจ้าผัวจ๋า แต่พงยังไม่ยอมแพ้เขาต้องหาทางรอดให้ได้ แผนใหม่ของพง คืนต่อมาพงนั่งคิดแผนการในโรงเก็บข้าวสาร เขาสำรวจรอบๆโรงสีนี้ใหญ่ก็จริงแต่ก็มีช่องทางให้เล่นงานอยู่ คุณนายสำราญคิดว่าเธอฉลาดที่สุดสินะ แต่คนอย่างพงไม่มีวันยอมแพ้ให้ใคร เขาเริ่มตีสนิทกับคนงานในโรงสี พยายามทำตัวเป็นมิตรแจกของกินให้บ้างพูดจาดีบ้าง คนงานเริ่มตายใจคิดว่าพงเปลี่ยนไปแล้ว แต่พงไม่ได้เปลี่ยนจริงๆเขาแค่กำลังหาทางควบคุมโรงสีแทน เขาสืบจนรู้ว่ามีช่องทางลักลอบขายข้าวออกไปโดยที่คุณนายไม่รู้ ถ้าฉันรวมหัวกับพวกคนงานขายข้าวออกไปทีละนิดๆ สุดท้ายฉันก็จะได้เงินมากพอแล้วชิ่งหนีไปได้ พงมั่นใจว่าแผนนี้ต้องสำเร็จ แต่เขาไม่รู้เลยว่า คุณนายสำราญจับตาดูเขาอยู่ตลอด คืนหนึ่งขณะที่พงกำลังแอบลักข้าวออกไปขาย พ่อหนุ่มทำอะไรอยู่จ้ะ พงสะดุ้งเฮือกหันไปเจอคุณนายสำราญยืนกอดอกอยู่ตรงประตู หา เออ คุณนายสำราญยิ้มบางๆแต่แววตาเย็นเยียบ ฉันว่าแล้วเชียวว่าเธอไม่มีวันเปลี่ยนไปจริงๆ พงเหงื่อแตกพลั่ก ชาวบ้านที่ซุ่มดูอยู่พากันโห่เราะฮ่าฮ่า พงมันพลาดอีกแล้ว แต่คราวนี้พงรู้ดีว่าถ้าโดนจับได้อีกครั้ง เขาอาจไม่มีโอกาสแก้ตัวอีกเลย แล้วคราวนี้ เขาจะเอาตัวรอดยังไง พงยืนตัวแข็งเหงื่อแตกพลั่ก คุณนายสำราญยืนกอดอกมองเขาด้วยสายตาคมกริบ นี่เธอกำลังคิดจะโกงฉันอีกแล้วเหรอพ่อผัวคนดี พงกลืนน้ำลายฉัน เออ คือว่า ชาวบ้านพากันโห่เราะคราวนี้มันไม่รอดแน่ คุณนายสำราญถอนหายใจ ฉันให้โอกาสเธอแล้วแต่ดูเหมือนเธอไม่เคยเรียนรู้ งั้นเรามาเล่นเกมใหม่กันดีกว่า บทลงโทษของพง รุ่งเช้าพงถูกลากไปที่ลานกลางโรงสี คุณนายสำราญประกาศต่อหน้าชาวบ้าน ตั้งแต่วันนี้ไปพงจะไม่ได้เป็นแค่กรรมกรแบกข้าว แต่เขาจะต้องเป็นคนดูแลวัวในคอกของฉันด้วย พงสะดุ้งหะ ชาวบ้านโห่เราะ ดีเลย ให้มันไปตักขี้วัวซะบ้าง คุณนายสำราญยิ้มหวานไปสิจะพ่อผัวคนดี พงกัดฟันแน่นจากที่เคยหวังจะเป็นผัวเจ้าของโรงสี ตอนนี้กลายเป็นคนเลี้ยงวัวไปเสียแล้ว เขาถูกพาไปที่คอกวัวที่มีกลิ่นเหม็นคลุ้ง พงยืนอ้าปากค้างมือไม้สั่น เฮ้ย ฉันไม่ทำ แต่ยังไม่ทันได้เถียงคนงานก็คว้าจอบมายัดใส่มือ อ้าว ขี้วัวเต็มพื้นแล้วเร็วๆสิวะ ชีวิตใหม่ของพง จากวันนั้นพงต้องตื่นแต่เช้าออกจากโรงสีไปต้อนวัว ต้องตักขี้วัวต้องตัดหญ้าต้องทำงานหนักกว่าที่เคย จากเคยเป็นผัวบ้าสมบัติตอนนี้กลายเป็นไอ้พงเลี้ยงวัวไปเสียแล้ว ทุกคืนพงนอนหมดแรงร่างกายปวดร้าวไปทั้งตัว เขากัดฟันคิดต้องมีทางรอดต้องมีสักทางที่ฉันจะกลับไปเป็นคนรวยได้อีก แต่ไม่ว่าคิดยังไงเขาก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากทำงานใช้หนี้ต่อไป คืนหนึ่งพงนั่งถอนหายใจมองดวงจันทร์ด้วยแววตาเหนื่อยล้า นี่หรือชีวิตของฉัน แต่แล้วจู่ๆก็มีเสียงแผ่วเบาดังขึ้นข้าง ฮ่าฮ่า จะหนีอีกไหมล่ะ พงสะดุ้งหันขวับเห็นคุณนายสำราญยืนยิ้มอยู่ เธออยากหนี หรือว่าอยากเริ่มต้นใหม่จริงๆกันแน่ พงเม้มปากแน่นมองหน้าคุณนายสำราญ นี่เป็นครั้งแรกที่เขาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง หรือฉันควรเปลี่ยนจริงๆ แต่คนอย่างพงจะยอมรับความจริงได้หรือไม่ พงนั่งกอดเขาดวงตาวาวโรด เขาเคยคิดว่าการจับเมียรวยคือทางลัดสู่ชีวิตสุขสบาย แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นคนเลี้ยงวัวตักขี้วัวแบกข้าวสารจนแทบไม่มีแรงจะคิดอะไร ไม่ ฉันไม่ยอมเป็นแบบนี้ตลอดไป ถ้าคุณนายสำราญคิดว่าจะจับเขามาเป็นกรรมกรจนแก่เธอคิดผิดแล้ว ฉันจะต้องหนีไปจากที่นี่ให้ได้ แผนใหม่ของพงคืนนี้ พงนั่งนิ่งคิดหาทางรอดครั้งสุดท้าย หนีไปเลยไม่ได้เพราะคุณนายสำราญจับทางเขาได้หมดแล้ว เล่นตุกติกก็ไม่ได้เพราะเธอรู้ทันทุกอย่าง แต่พงไม่ยอมแพ้เขาต้องหาวิธีที่แยบยลกว่านั้น เขาสังเกตเห็นว่าโรงสีแห่งนี้มีจุดอ่อน หนึ่ง คนงานมีความขัดแย้งกันเอง บางคนโดนกดค่าแรงบางคนถูกกลั่นแกล้งโดยหัวหน้าคนงาน สอง คุณนายสำราญให้ความไว้วางใจลูกน้องมากเกินไป เธอไม่เคยลงมาคุมเองปล่อยให้หัวหน้าคนงานดูแลทุกอย่าง พงยิ้มมุมปาก ถ้าฉันทำให้เกิดความวุ่นวายจนโรงสีปั่นป่วน ฉันก็มีโอกาสใช้จังหวะนั้นเพ่นหนีได้ เริ่มแผน ปลุกระดมคนงาน พงเริ่มตีสนิทกับกลุ่มคนงานที่ไม่พอใจ พวกเองเคยคิดไหม ทำงานหนักแทบตายแต่ได้ค่าจ้างแค่นี้ ข้าวสารเป็นกระสอบกระสอบถูกส่งไปขายเจ้าของได้เงินเป็นกอบเป็นกำ แล้วพวกเองได้อะไร คนงานเริ่มนิ่งสีหน้าครุ่นคิด แล้วหัวหน้าคนงานล่ะ มันนั่งสบายไม่ต้องลงแรงแต่ได้เงินมากกว่าพวกเองอีก เสียงฮึดฮัดเริ่มดังขึ้นพวกคนงานเริ่มมองหน้ากันเอง ยุแยงหัวหน้าคนงาน จากนั้นพงก็ไปตีสนิทกับหัวหน้าคนงาน ข้าได้ยินมาว่าคุณนายสำราญกำลังคิดจะหาคนใหม่มาแทนเจ้า หัวหน้าคนงานสะดุ้งหา พงพยักหน้าข้าก็ไม่อยากพูดหรอกนะ แต่เจ้ารู้ไหมว่าตอนนี้คนงานบางคนเริ่มไม่พอใจเจ้า ข้าว่าคุณนายสำราญอาจจะหาทางเปลี่ยนตัวหัวหน้าใหม่เร็วๆนี้ หัวหน้าคนงานเริ่มกระวนกระวาย มันเป็นไปได้หรือวะ ข้าไม่อยากพูดให้แตกแยกหรอกแต่ข้าเห็นกับตา พวกมันเริ่มรวมตัวกันพูดเรื่องเจ้าบ่อยขึ้น หัวหน้าคนงานสีหน้าไม่สู้ดีเริ่มหวาดระแวงคนงานทุกคน สร้างความวุ่นวายในโรงสี วันต่อมา คนงานเริ่มไม่ฟังคำสั่งหัวหน้าคนงาน หัวหน้าคนงานเริ่มระแวงลูกน้อง ความสามัคคีของโรงสีเริ่มพังลงทีละนิด พงยืนมองความวุ่นวายด้วยรอยยิ้ม สำเร็จไปขั้นหนึ่งแล้ว จังหวะเหมาะสำหรับการหนี พงรอคอยช่วงเวลาที่เหมาะสม เมื่อถึงจุดที่โรงสีเริ่มวุ่นวายมากขึ้นพงก็เตรียมชิ่งหนีอีกครั้ง เขาหลบไปหลังคอกวัวเตรียมวิ่งหนีออกจากประตูโรงสี แต่ยังไม่ทันก้าวออกไป จะไปไหนจะพ่อผัวคนดี เสียงของคุณนายสำราญดังขึ้นพร้อมเงาที่ยืนขวางทาง พงสะดุ้งบ้าเอ๋ย อีกแล้วเหรอ เธอมองเขาด้วยรอยยิ้มเยือกเย็น เธอคิดว่าฉันจะปล่อยให้เธอเล่นตุกติกได้ตลอดไปเหรอ พงกำหมัดแน่นหัวใจเต้นรัว เขาคิดว่าแผนของตัวเองรอบนี้ต้องสำเร็จ แต่ดูเหมือนว่า เขาจะยังไม่รู้จักคุณนายสำราญดีพอ หรือว่า คุณนายสำราญรู้ทันทุกแผนการของพงมาตั้งแต่ต้น หรือว่าจริงๆแหละ เราต่างหากที่เป็นหมากในเกมของเธอ พงยืนตัวแข็งดวงตาเหลือกลาน คุณนายสำราญยังคงยิ้มบางๆสายตาเย็นเยียบ เธอคิดว่าฉันไม่รู้ทันเหรอ พงกลืนน้ำลายอะ อะไร คุณนายสำราญก้าวเข้ามาใกล้ ฉันรู้นะว่าเธอเป็นคนปลุกปั่นคนงาน เธอคิดว่าเธอฉลาดที่สุด แต่เธอลืมไปหรือเปล่าว่าที่นี่ฉันคือเจ้าของ พงใจเต้นแรงนี่แปลว่า เธอรู้ทันตั้งแต่ต้น ฉันปล่อยให้เธอเล่นละครเพราะฉันอยากดูว่าเธอจะไปได้ไกลแค่ไหน แต่สุดท้ายเธอก็ยังเป็นไอ้พงคนเดิม คนที่มีแต่เล่ห์เหลี่ยมแต่ไม่มีสมองพอจะคิดให้รอบคอบ พงกัดฟันแน่นเขาไม่ยอมให้เธอดูถูกแบบนี้เด็ดขาด แล้วคุณจะทำยังไงกับฉัน คุณนายสำราญยิ้มกว้างขึ้น ฉันมีแผนใหม่ให้เธอจ้ะ บทลงโทษใหม่ของพง รุ่งเช้าชาวบ้านและคนงานถูกเรียกรวมตัวกันที่ลานโรงสี คุณนายสำราญยืนอยู่ตรงกลางข้างๆมีพงที่ถูกมัดมือไว้แน่น ทุกคนฟังให้ดี ชาวบ้านพากันซุบซิบคราวนี้พงมันก่อเรื่องอะไรอีกวะ คุณนายสำราญกวาดตามองทุกคนก่อนจะเอ่ยด้วยน้ำเสียงเย็นชา ฉันตัดสินใจแล้ว ตั้งแต่วันนี้ไป ฉันจะมอบตำแหน่งใหม่ให้พง คนงานมองหน้ากันอย่างสงสัยตำแหน่งใหม่ พงเบิกตากว้างหา ตั้งแต่วันนี้ พงจะเป็นหัวหน้าคนงานของโรงสี ชาวบ้านและคนงานอ้าปากค้างทั้งตลาดเงียบกริบ พงตกใจคุณจะให้ฉันเป็นหัวหน้าคนงาน คุณนายสำราญพยักหน้าใช่จ้ะ ไหนๆเธอก็อยากมีอำนาจนะ ฉันก็จะให้โอกาสเธอได้ลองดู ถ้าเธอคิดว่าฉลาดนัก ก็ลองคุมโรงสีแทนฉันสิ พงโหมุนนี่มันแผนอะไรอีก แต่พอคิดดูดีๆ นี่อาจเป็นโอกาสที่เขารอคอย ถ้าฉันได้เป็นหัวหน้าคนงานจริงๆ ฉันก็จะมีอำนาจ ฉันจะสามารถโกงเอาเงินไปได้ง่ายขึ้น เขาปรับสีหน้าให้สงบนิ่งก่อนจะยิ้มรับได้ ฉันจะเป็นหัวหน้าคนงาน ชาวบ้านพากันซุบซิบแบบนี้มันจะดีเหรือวะ คนงานบางคนเริ่มไม่พอใจให้ไอ้พงมาคุมพวกเราน่ะเหรอ แต่คุณนายสำราญเพียงแค่ยิ้มฉันให้โอกาสพงได้พิสูจน์ตัวเอง ส่วนพวกเธอ ก็ดูไว้ให้ดี พงยืดอกเขาคิดว่า นี่แหละคือชัยชนะของเขา แต่เขาไม่รู้เลยว่า นี่อาจเป็นหลุมพรางที่ลึกที่สุดที่คุณนายสำราญขุดเอาไว้รอเขาแล้วก็ได้ เกมใหม่เพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น คุณนายสำราญยิ้มบางๆแต่แววตาไร้อารมณ์ เขาหายไป และไม่เคยกลับมาอีกเลย พงสะดุ้งหมายความว่าไง คุณนายสำราญไม่ตอบแต่ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยเงาลึกลับบางอย่าง หรือว่าผัวเก่าของเธอถูกกำจัดไปจริงๆ ความลับดำมืดของคุณนายสำราญ คืนนั้นพงนอนไม่หลับหัวหมุนติ้ว ถ้าฉันขุดเรื่องนี้ขึ้นมา มันอาจเป็นจุดอ่อนของเธอ แต่ขณะนั้นเองเสียงบางอย่างดังขึ้นหน้าห้องบ่าวรับใช้ อย่าไปยุ่งกับอดีตของคุณนาย ถ้ายังอยากมีชีวิตอยู่ พงสะดุ้งหันขวับไปมอง แต่ไม่เห็นใครเลย มีเพียงความเงียบและสายลมเย็นเยือก พงเริ่มใจไม่ดี นี่มันเริ่มบ้าอะไรกันแน่ เขากำลังเข้าไปยุ่งกับสิ่งที่ไม่ควรหรือเปล่า แต่ถ้าไม่เสีย เขาจะไม่มีวันหลุดพ้นจากชีวิตคนรับใช้นี้ได้ พงจะขุดความจริงออกมาได้หรือไม่ หรือว่าสิ่งที่เขากำลังทำจะเป็นกับดักที่อันตรายที่สุดในชีวิต พงนั่งกอดเขาอยู่ในห้องพักของบ่าวรับใช้หัวใจเต้นรัว อย่าไปยุ่งกับอดีตของคุณนาย ถ้ายังอยากมีชีวิตอยู่ เสียงปริศนานั้นยังคงดังก้องอยู่ในหัว ใครเป็นคนพูด ทำไมต้องเตือนเขา ยิ่งคิดพงก็ยิ่งรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ชอบมาพากล แต่เขาไม่สน เขาต้องรู้ให้ได้ว่าคุณนายสำราญซ่อนอะไรไว้ เริ่มสืบความจริง วันต่อมาพงแอบเดินสำรวจไปรอบๆเรือนของคุณนายสำราญ จนไปพบกับห้องเก็บของเก่า ประตูไม้สักหนาหนักมีแม่กุญแจคล้องไว้แน่นหนา ที่นี่อาจมีหลักฐานบางอย่างเกี่ยวกับอดีตของเธอ พงมองซ้ายมองขวาแน่ใจว่าไม่มีใครเห็น จากนั้นก็ใช้ลวดเส้นเล็กๆที่แอบเก็บมาสะเดาะกุญแจ แกรก แม่กุญแจเปิดออก ความลับที่ซ่อนอยู่ในห้องเก็บของ ภายในห้องเต็มไปด้วยข้าวของเก่าที่ถูกปกคลุมด้วยฝุ่นและใยแมงมุม พงกวาดตามองไปรอบๆก่อนจะสะดุดตากับหีบไม้ใบหนึ่ง เขาค่อยๆเปิดฝากล่องขึ้นมา ภายในเต็มไปด้วยเสื้อผ้าและข้าวของเครื่องใช้ของผู้ชาย ของผัวเก่าคุณนาย พงหยิบของบางชิ้นขึ้นมาดูและพบกับจดหมายเก่าๆปึกหนึ่ง เขาค่อยๆอ่านมัน แล้วก็ต้องเบิกตากว้าง จดหมายของผัวเก่าคุณนายสำราญ สำราญ ฉันเริ่มกลัวเธอแล้ว ตั้งแต่วันที่ฉันแต่งงานกับเธอ ฉันรู้สึกเหมือนถูกขังอยู่ในกรงทอง เธอไม่เคยปล่อยให้ฉันไปไหนทำอะไรก็ต้องขออนุญาต ฉันไม่รู้ว่าฉันยังเป็นผัวเธออยู่หรือเป็นแค่สมบัติอีกชิ้นของเธอกันแน่ ถ้าเธอได้อ่านจดหมายฉบับนี้แปลว่าฉันหนีไปได้แล้ว อย่าตามหาฉัน ฉันไม่อยากอยู่ในเงื้อมือเธออีกต่อไป พงสะดุ้งเฮิบผัวเก่าคุณนาย หนีไปเอง นี่มันต่างจากที่เขาคิดไว้ เขาเคยนึกว่าคุณนายสำราญอาจกำจัดผัวเก่าไป แต่ความจริงคือ ผัวเก่าของเธอเป็นฝ่ายนี้ แล้วทำไมเธอถึงไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้เลย หรือว่า เธอยังตามหาผัวเก่าอยู่ พงโดนจับได้ เธอกำลังทำอะไรอยู่เหรอจะพ่อผัวคนดี เสียงเย็นๆดังขึ้นจากด้านหลัง พงสะดุ้งสุดตัวหันไปเห็น คุณนายสำราญยืนกอดอกอยู่ ใบหน้าเธอยังยิ้ม แต่มันเป็นรอยยิ้มที่น่าขนลุก เธอกำลังอ่านของส่วนตัวฉันโดยไม่ได้รับอนุญาตเหรอ พงใจเต้นรัวชะ ฉันแค่ เออ คุณนายก้าวเข้ามาใกล้เงาเมื่อของเธอทาบลงบนตัวพง เธอเริ่มล้ำเส้นมากไปแล้วนะจะพ่อผัวคนดี เธอคิดว่าฉันจะปล่อยเธอไปง่ายๆอย่างนั้นเหรอ พงตัวสั่นคราวนี้เขาอาจเล่นกับไฟเกินไปแล้ว คุณนายสำราญจะทำอะไรกับเขาต่อไป พงยืนตัวแข็งเหงื่อแตกพลาก คุณนายสำราญก้าวเข้ามาใกล้เงาทาบลงบนตัวเขาราวกับนักล่าที่เจอเหยื่อ เธอเริ่มล้ำเส้นมากไปแล้วนะจะพ่อผัวคนดี พงกลืนน้ำลายหัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก ฉันแค่ แค่สงสัยนิดหน่อย คุณนายสำราญยังคงยิ้มแต่แววตาเต็มไปด้วยความเย็นชา เธออยากรู้เรื่องผัวเก่าของฉันมากสินะ พงพยักหน้า ใช่ ทำไมเธอถึงไม่เคยพูดถึงเขาเลย เขาหายไปไหน แล้วทำไมเธอถึงยังเก็บของของเขาไว้ คุณนายสำราญหัวเราะเบาๆ เธออยากรู้เรื่องของเขา หรือว่าเธอกลัวว่าตัวเองจะลงเอยแบบเดียวกัน พงสะดุ้งเฮือกนี่เธอรู้ทันเขาอีกแล้วเหรอ เกมจิตวิทยา ใครจะแพ้ก่อนกัน คุณนายสำราญเดินวนรอบตัวพงสายตาไล่สำรวจราวกับกำลังชั่งน้ำหนักบางอย่าง พงจ๋า เธอคิดว่าฉันเป็นผู้หญิงแบบไหนเหรอ พงรีบปรับสีหน้า คุณเป็นคนฉลาด เป็นคนที่ควบคุมทุกอย่างได้ คุณนายสำราญหัวเราะเบาๆ แล้วเธอคิดว่าฉัน เป็นคนที่ปล่อยให้ผัวหนีไปได้ง่ายๆไหม พงนิ่งไปชั่วขณะจดหมายพวกนั้นบอกว่าผัวเก่าเธอหนีไปเอง แต่มันจริงหรือเปล่า หรือว่า ความจริงมันน่ากลัวกว่านั้น หรือว่า ผัวเก่าของเธอไม่เคยได้หนีไปเลย คุณนายสำราญมองหน้าเขาก่อนจะยิ้มเย็น แล้วเธอคิดว่าไงล่ะ แผนของผม หรือจะเป็นหมากในเกมของคุณนาย พงพยายามควบคุมตัวเองเขาต้องหาทางออกจากสถานการณ์นี้ให้ได้ ฉันแค่ ฉันแค่อยากเข้าใจคุณ ฉันอยากรู้ว่าผัวเก่าของคุณคิดอะไร และฉันก็อยากรู้ว่า คุณยังคิดถึงเขาอยู่ไหม คุณนายสำราญหัวเราะเบาๆพ่อผัวคนดี เธอไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นหรอก เพราะต่อให้เขาหายไปแล้ว ฉันก็ยังมีเธออยู่นี่ไง พงสะดุ้งหา หรือว่าเธอกำลังคิดจะทำเหมือนเขา คิดจะหนีไปเหมือนกันใช่ไหม พงรีบส่ายหน้าไม่นะ ฉันไม่หนี ฉันอยู่ที่นี่แน่ๆ คุณนายสำราญยิ้มดีมากจ้ะ เพราะคราวนี้ฉันจะไม่ให้เธอไปไหนอีกแล้ว พงตัวแข็งอะไรนะ ฉันจะให้เธออยู่ข้างๆฉัน ตลอดไป พงจะเอาตัวรอดจากเกมของคุณนายสำราญได้หรือไม่ หรือว่าเขาจะกลายเป็นผัวในกรงทองเหมือนกับคนก่อน พงยืนตัวแข็งหัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก ฉันจะให้เธออยู่ข้างๆฉัน ตลอดไป คำพูดของคุณนายสำราญยังคงก้องอยู่ในหัว พงเริ่มรู้สึกว่า เขากำลังตกอยู่ในกับดักที่ลึกยิ่งกว่าครั้งไหน ฮ่าฮ่า นี่เขากำลังถูกขังอยู่จริงๆหรือเปล่า ชีวิตมา ที่ไม่มีทางหนีอีกต่อไป หลังจากคืนนั้นพงไม่ได้รับอนุญาตให้ออกจากเรือนใหญ่เลย จากที่เคยเป็นคนรับใช้ตอนนี้เขากลายเป็นเหมือนคนในบ้านของคุณนายสำราญ แต่เขารู้ดี นี่ไม่ใช่การยอมรับแต่เป็นการกักกัน คุณนายให้เขาอยู่ในห้องที่หรูหราแต่มีคนเฝ้า อาหารที่กินก็ดีขึ้นแต่ทุกครั้งที่เขากินต้องมีคนคอยเฝ้าดู ทุกครั้งที่เขาออกไปเดินเล่นมีคนคอยติดตามไม่ให้คลาดสายตา นี่มันบ้านหรือคุกกันแน่ คุณนายสำราญต้องการอะไรกันแน่ คืนหนึ่ง พงพยายามคุยกับบ่าวรับใช้ที่เขาเคยสนิท ช่วยฉันที ฉันต้องหนีออกไปจากที่นี่ แต่คนใช้เหล่านั้นเพียงแค่ส่ายหน้าด้วยความหวาดกลัว ไม่มีใครหนีออกจากที่นี่ได้หรอก คนที่อยู่ในเงื้อมือของคุณนาย จะอยู่ตลอดไป พงใจสั่นนี่มันหมายความว่าไง เขาหลบมุมแอบฟังพวกบ่าวคุยกัน เธอรู้ไหมผัวเก่าของคุณนายไม่ใช่แค่หนีไปหรอก ว่าแต่ เธอจะไม่เท่าแก่โรงฝิ่นที่เคยถูกตามล่าหรือเปล่า หรือไอ้เสี่ยเจ้าของตลาดที่เคยคิดจะทิ้งคุณนาย พวกมันหายไปหมดเลยนะ พงเบิกตากว้างหมายความว่าไง บ่าวพวกนั้นหันมามองเขาด้วยแววตาหวาดหวั่น เธอคิดว่าคุณนายอยู่ตัวคนเดียวเพราะอะไรล่ะ เพราะคนที่เข้ามา ออกไปไม่ได้ไงล่ะ พงกำลังจะกลายเป็นผัวที่หายไปอีกคน พงเหงื่อแตกพลักบ้าเอ๋ย ฉันติดกับดักของนางนี่เต็มๆแล้ว ฉันต้องหนีให้ได้ แต่จะหนียังไง เมื่อทุกการเคลื่อนไหวของเขาถูกจับตาดูตลอดเวลา และสิ่งที่น่ากลัวที่สุด คือคุณนายสำราญรู้ว่าเขากำลังคิดหนี คืนนั้นเอง ขณะที่พงนั่งคิดแผนในห้อง ประตูห้องก็เปิดออกช้า หาหะ และคุณนายสำราญก็ก้าวเข้ามาพร้อมรอยยิ้มอ่อนโยน พงจ๋า เธอคิดจะไปไหนเหรอ พงสะดุ้งสุดตัวบ้าเอ๋ย นางนี่มันรู้ทันฉันตลอด นี่เขาจะรอดหรือจบชีวิตที่นี่ พงตัวแข็งเหงื่อแตกพลั่ก พงจ๋า เธอคิดจะไปไหนเหรอ เสียงของคุณนายสำราญอ่อนหวานแต่เย็นเยียบ เธอก้าวเข้ามาช้าๆแววตานิ่งสนิทราวกับอ่านทะลุทุกความคิดของเขา พงรีบฝืนยิ้มฉัน ฉันไม่ได้จะไปไหน คุณนายสำราญหัวเราะเบาๆ แน่ใจเหรอจ๊ะ เธอเดินเข้ามาใกล้ จนพงถอยหลังติดกำแพง เธอกำลังทำเหมือนกับผัวเก่าของฉันเลยนะ พงสะดุ้งอะไรนะ เขาก็เคยคิดจะหนีจากฉัน เหมือนที่เธอคิดนี่แหละ เธอกระซิบเบาๆข้างหูพงและรู้ไหม ว่าเขาเป็นยังไง พงกลืนน้ำลายหกใจเต้นรัว เขาหายไป ตลอดกาล นี่มันนรกชัดๆ พงรู้แล้วว่าเขากำลังติดอยู่ในกรงขังของผู้หญิงคนนี้ ไม่ใช่กรงที่สร้างจากเหล็ก แต่เป็นกรงที่สร้างจากเล่ห์เหลี่ยมและอำนาจ ฉันต้องหนี ถ้าไม่หนี ฉันต้องตายแน่ พงกัดฟันตัดสินใจเสี่ยงเป็นครั้งสุดท้าย เขาพุ่งตัวไปทางหน้าต่างหมายจะกระโดดหนีออกไปให้ได้ แต่ทันทีที่เท้าเขาแตะขอบหน้าต่างควัก เสียงคล้ายผ้าเสียดสีกันดังขึ้น และเชือกเส้นหนึ่งก็สะบัดฟาดเข้าที่ขาพง พลาด พงร่วงลงมากระแทกพื้นตัวกระตุกด้วยความเจ็บปวด เขาหันไปมองเห็นคุณนายสำราญยืนมองลงมา เธอถือแส้เส้นเล็กๆอยู่ในมือ และรอยยิ้มของเธอ เหมือนนางพญาที่เพิ่งจับเหยื่อได้ เธอคิดว่าเธอจะหนีจากฉันได้จริงๆหรือจะพ่อผัวคนดี จุดจบของพง รุ่งเช้า ชาวบ้านพากันซุบซิบพูดถึงเหตุการณ์เมื่อคืน ไอ้พงคิดจะหนีอีกแล้วเหรอ คราวนี้มันคงไม่รอดแล้วล่ะ แต่ไม่มีใครเห็นพงอีกเลย ไม่มีใครรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน ไม่มีใครรู้ว่าเขาหายไปได้ยังไง มีเพียงคุณนายสำราญที่ยังคงใช้ชีวิตปกติ เธอยังคงยิ้มหวาน ยังคงนั่งจิบชาอย่างใจเย็นทุกเช้า และเมื่อมีคนถามถึงพง เธอเพียงแค่ยิ้มบางๆก่อนตอบว่า เขาอยู่กับฉัน ตลอดไป พงนอนหอบหายใจแรงร่างกายปวดร้าวจากแรงกระแทก เขาคิดว่าเขาไม่รอดแน่ แต่ทันใดนั้นเองเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นมาจากมุมมืดของเรือน อยากหนีจริงๆหรือเปล่า พงสะดุ้งหันไปมอง ที่ตรงเงามืดเป็นคนงานเก่าคนหนึ่งที่เคยสนิทกับเขา ชายคนนั้นกระซิบเบาๆคืนนี้ ถ้าอยากรอดตามข้ามา เดิมพันสุดท้ายของพง กลางดึก พงพยายามข่มความเจ็บปวดค่อยๆย่องออกจากเรือน ทุกอย่างเงียบสนิท แต่เขารู้ว่าคุณนายสำราญต้องจับตาดูเขาอยู่แน่ ฮ่าฮ่า คราวนี้ถ้าถูกจับได้ ฉันไม่มีโอกาสอีกแล้ว ชายคนนั้นพาพงลาดออกทางลับใต้เรือน พวกเขาค่อยๆเคลื่อนตัวไปยังแนวป่าด้านหลังโรงสี เสียงฝีเท้าของพวกเขาดังเบาๆท่ามกลางความมืด และเมื่อพ้นเขตเรือนออกมา พงก็รีบวิ่งสุดแรงเกิด หลุดพ้นจากเงื้อมือของคุณนายสำราญ พงวิ่งวิ่งและวิ่ง เขาไม่สนว่าไปทางไหนขอแค่ให้ไกลจากที่นั่นให้ได้ เหงื่อแตกพลักหัวใจเต้นรัวแต่เขารู้ว่า นี่คือโอกาสเดียวของเขา หลังจากวิ่งจนขาแทบหมดแรงเขาก็ไปถึงชายป่า พงทรุดลงกับพื้นหอบหายใจแรงแต่ในหัวคิดเพียงอย่างเดียว ฉันรอดแล้ว ฉันหนีออกมาได้แล้ว ชีวิตใหม่ของพง หลังจากคืนนั้นพงไม่เคยหันกลับไปมองโรงสีของคุณนายสำราญอีกเลย เขาหนีไปยังหมู่บ้านห่างไกลเปลี่ยนชื่อใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่ เขายังคงใช้ชีวิตเรียบง่ายแต่เขาไม่เคยแม้แต่จะคิดจับเมียรวยอีกเลย เขาเรียนรู้แล คนที่หวังจะเป็นนายของสมบัติ อาจกลายเป็นสมบัติของคนอื่นแทน ความโลภมันย้อนกลับมาทำร้ายฉันมากพอแล้ว จากนั้นเป็นต้นมา พงไม่ใช่ผัวบ้าสมบัติอีกต่อไป แต่กลายเป็นแค่ ชายคนหนึ่งที่อยากมีชีวิตสงบสุขไปจนแก่เฒ่า จบบริบูรณ์